I'm sorry.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
หยิบไอโอมามาเจอเลนนี้อย่างหนักเลย
ปล่อยมันได้ใจไปก่อน
ทิชาล่า หน่วยร่วมเฉพาะกิจจะเป็นฝ่ายล่าตัว
เอนเดอร์ไททัน
เหนื่อยเปล่านะคุณโรมานอฟ ผมขอไปฆ่ามันเอง
ปวดหลับ
ล่างจ้าล่างจ้า โอเคล่างไม่มีอะไรแล้ว เอาตัวรอดมาได้สองซีซั่นแล้ว เฮ้ยชิ
ไม่ตายไม่ตายแทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่จันแทงอยู่แทงแทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่ ตายไปไหนวะ
ตายสี่
เอาเอาเอามาเอามาเอามา
Incoming! Radiant's bottom tower is under attack. You don't need to be amazing to point out.
ว่าไงจุ้ย
ครับ
วิ่งอยู่เพื่อน
มดมา มดมา มดมา
โอ้ยสัตว์มัน ไม่นะไม่อยากตาย
ไม่มีต้นไม้เลย
มีใครเอาโกโก้
Another one down. Structures are fortified against all doors in place. Dire structures are fortified.
ไอ้เฟิร์นลิงลิงไอ้จุ้ยขึ้นมาข้างบนได้ไหมเหลือคิวไม่มีเกิน
เออผมไม่มีนี่
ไม่มีรีโล ไอโอเคจริง
เป็นแค่หลอดไฟ
เราจะสู้ไหมหรือเราจะถอย
Coward.
ตันได้ไหมเพื่อนตันได้ไหม
เฮ้ยลงไปลงไป
ไอ้ทอง กูตาย
ไม่ได้กูเดา
โอ้ my god จะสู้ไหม
สู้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 
Dire's bottom tower
โอ้ติดไอ้ผ่านเดียวกันหมดเลย
Top tower is under the enemy's top tower has
จังวะเนี่ย
นี่นี่เลดคิงเลดคิงมาช่วยหน่อยเลดคิงเกิดแล้ว
Your league.
โดนเฮ้ย มาว่ะ
อเมริกัน
อเมริกัน
มันต้องโดนบ้างแหละ
เฮ้ยก็เขินว่ะโรชานดีกว่าโรชานโรชานโรชานให้เลดคิง
Meanwhile.
Oh, cover your eyes. Dire's bottom tower is taking a drubbing.
โอ้โห
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ไม่ตายมันนะตายเลือดกูเต็ม
Enemy's bottom tower.
ไม่เขาจะเกิด
กูกำลังจะกระโดดเลย
กูว่าไม่ค่อยดีว่ะไอโอมันไอโอมาฮิวหน่อยขอร้อง
ปั๊มแทงหน่อย
ปั๊มแท็กปั๊มแท็กปั๊มแท็กกูตาย
ตีดิ
ไม่นะ
หลวงปู่เข็มต้องการแสดงอภินิหารต่อหน้าศิษยานุศิษย์ประมาณ สามหมื่น กว่าคน
ทำไงบ้างอ่ะ
กองไฟถ่านแดงๆยาวประมาณแปดเมตร
กูอยู่คนเดียว
ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้ตะบง
What the fuck
ใครเห็นก็ว่าตาย
มันเห็น
Where do you think you're going? Let's get a move on.
อุ้ย บี เค บี
หมดแล้วเออซูม
ที่รัก
อันนี้กูเข้าข้างมึงปั๊มเดี๋ยวฟังมันนี้ มึงทำเพื่อนเสียความมั่นใจไอ้ท็อปไอ้ <laughs>
อุ๊ย
นี่ผมไม่เห็นต้องออกฉากผมก็สามารถทำให้สตันได้
Move on.
เฮ้ยเราได้นะมันใช้ไปแล้วนะ
นั่นลังแยกกูนั่นลังแยกกู
When I'm ready, I'm ready. They'll never see it coming.
อุ้ย
อุ้ยโลจานยักษ์
Journey forth. I'm ready.
คืออะไรวะ
เอ้ย
กิวใคร
เนียนว่ะ
เนียนเนียนไหมโอ้ย
My breath
เดี๋ยวเดี๋ยวใครอยู่ตรงกลางอ่ะเจ๊
From here to there.
หลวงปู่เข้ม
ไปหมด ไป กีควีน
ลิงเดี่ยวโลไม่ไหวเว้ยไปไปไป
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้บักลิงเอ้ย
กองไฟยาวประมาณสิบสองเมตร
เมื่อกี้บอกแปด
Is running out for Dire's middle tower. It's over. Is a storm of a radiant.
ไม่ได้ได้ไง assist กูก็เยอะกว่า damage กูก็เยอะกว่าอีก
งงแงอะไรวะ